มาเปิดก็ให้เขาเซ็นมา
สวัสดีค่ะ วันนี้จะลองทำวันที่ ในส่วนของจดหมายเวียนนะคะ ที่ว่า เมื่อเวลาเราทำวันที่ในรูปแบบ auto ของไฟล์ Excel เนี่ย เวลาเราทำไปเนี่ย เวลาไปเปิดใน Word เวลา merge กันแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเป็นข้อความที่เพี้ยนไม่เป็นวันที่อย่างที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือไฟล์ที่เราทำไว้แล้วเนาะ Excel ค่ะ แล้วก็ ไปเปิด Word ขึ้นมาค่ะ ใส่ข้อมูลที่ต้องการนะคะ ไปที่การส่งจดหมาย เลือกผู้รับ ใช้รายชื่อที่มีอยู่ แล้วก็เลือก งานที่เราเก็บไว้นะคะ อันนี้เก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะคะ งาน ตัวอย่างที่ทำเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะคะ เปิดไฟล์งาน กดเปิด แล้วก็เลือกชีตที่เราทำนะคะ ตกลง อันนี้ก็จะเป็นให้แสดงวันที่ ชื่อลูกค้า รายการ เนาะ แล้วก็ไปที่แทรกเขต ข้อมูลประสาน คลิกแล้วก็เลือกวันที่ ลูกค้า รายการ แล้วลองเปิดดูนะคะ แสดงตัวอย่าง นี่ค่ะ เดือนเนี่ยมันมาอยู่ก่อนวันเห็นไหมคะ แต่ว่าเราต้องการให้ วันอยู่ก่อนเดือน แก้ยังไงแล้วก็ คลิกขวานะคะ เลือกสลับโค้ดเขตข้อมูล มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้น พิมพ์ backslash assign เคาะ แล้วก็ใส่วัน วันก็คือ dd d 2 ตัว แล้วก็เคาะ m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  4 ตัวก็คือเดือนนะคะ เราใส่เป็น m 2 ตัวก่อนลองดูนะ เคาะ แล้วก็ y y คือปีนะคะ อย่าเมื่อกี้ลืมบอกให้ใส่ฟันหนูนะคะ ใส่ฟันหนูหน้า dd แล้วก็หลัง y นะคะ แล้วก็ลองกด F9 แสดงผลลัพธ์ดูค่ะ นี่วันที่ก็จะมาอยู่หน้าเดือนแล้ว แต่ลองทำเป็นวันที่แล้วมี slash ดูนะคะ วันที่ แทรกค่ะ แทรกวันที่ อย่างนี้นะคะ คลิกขวา เลือกสลับโค้ดเขตข้อมูล backslash assign เคาะ ฟันหนู dd slash d ก็คือวันนะคะ mm ก็คือเดือน slash y ก็คือปี ใส่ฟันหนู แล้วก็ลองกด F9 วันที่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาใส่วันที่ที่เป็นภาษาอังกฤษแบบเต็มดูนะคะ วันที่เต็ม G อันนี้พิมพ์บอกไว้จะได้รู้ แล้วก็แทรกวันที่ คลิกขวาเลือกสลับโค้ดเขตข้อมูล ใส่ backslash assign เคาะฟันหนู อันนี้เราจะใส่ชื่อของวันนั้นด้วยนะคะ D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  4ตัวนี้ก็คือวัน เช่น Monday Wednesday ค่ะ ใส่ลูกน้ำ เคาะ แล้วก็ dd ก็คือวันที่ เคาะ M M ตัวใหญ่ 4 ตัวก็คือชื่อเดือนเต็ม เคาะ Y 4 ตัว แล้วก็ฟันหนู กด F9 ค่ะ นี่นะคะ แล้วลองเลื่อนดูค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ในส่วนของชื่อที่เป็นภาษาไทยเนี่ยยังทำไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะมีวิธีในการทำนะคะ ถ้ายังไงลองเอาอันนี้ไปใช้ก่อนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ